อายุก็ได้1 เดือนเต็มพอดี เริ่มแล้วครับมันมีต้นหนึ่ง ที่คิดว่ามันจะไม่รอดใบร่วงหมด ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวนะครับแต่ตอนนี้ดูเลยครับ ที่ผมโพสต์ไว้ตอนนั้น คิดว่ามันจะไม่รอดแล้วครับต้นนี้ แต่มันก็เริ่มออกใบขึ้นมาแล้วครับ นะครับ จากที่ไม่มีใบหลงเหลือเลยใบหล่นหมด แตกยอดออกมาแล้วครับ ส่วนต้นอื่นปกติครับสวยครับ สวยทุกต้นครับ แล้วก็
หลังจาก2ปีผ่านไปนะครับ เรามาชมความเปลี่ยนแปลงกันดีกว่า ที่สวนผสมผสานเป็นยังไงบ้าง และ การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนและต้นผลไม้อื่นๆที่ผมปลูกหลายอย่างหลายชนิดเป็นอย่างไรบ้าง มาชมกันครับ มาดูผลไม้ที่ผมได้กินในสวนผสมผสานที่ผมได้ปลูกนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ระยะภายใน2ปีกว่าที่ผมได้กินก่อน จากที่เขาออกลูกออกผลให้ผมกินนะครับ การดูแลเอาใจใส่ ผลไม้ที่เราปลูกเอง แบบอินทรีย์ปลอดสารพิษ ได้กิน อร่อยแบบสบายใจ เราลองมาลุ้นปีต่อๆไปกันอีกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคน ว่า ปีต่อๆไปข้างหน้าเราจะได้กินผลไม้อะไรเพิ่มอีก สวัสดีครับที่รับชม ขอบคุณมากครับ